สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะคลิปนี้พี่ภรจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับบอนสีชายชลอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะเป็นเพราะอะไรเพื่อนๆถึงตามหากันมากมายนะคะพี่ภรจะแนะนำบอนสีชายชลและก็นางไหมก็จะมีหงส์หยกนะคะกุสุมาปีกินรีที่ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงนะคะแซงทางโค้งนะคะเดี๋ยวพี่ภรจะพาดูลักษณะของชายชลก่อนนะคะตามพี่ภรเลยนะคะเพื่อนๆคือบอนสีชายชลค่ะไซส์ที่พี่ภรกำลังถ่ายอยู่นี้เป็นไซส์แม่พร้อมที่จะ พร้อมที่จะเลี้ยงเป็นแม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ พร้อมที่จะเลี้ยงเป็นแม่ได้และเป็นแม่พันธุ์ตั้งแม่พันธุ์ได้แล้วนะคะค่ะ นี่คือบอนสีชายชลลักษณะเขาก็จะเป็นบอนป้ายนะเพื่อนๆค่ะเป็นบอนป้ายเนี่ยค่ะจะมีสีแดง สีแดงป้ายก็จะมีเป็นหยดน้ำนะคะนี่ เป็นหยดน้ำ ลักษณะของบอนสีชายชลเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นบอนที่เลี้ยงง่ายนะเพื่อนๆเลี้ยงนอกตู้ได้บอนสีชายชลนี้เป็นบอนที่เลี้ยงง่ายค่ะ เนี่ยเลี้ยงนอกตู้ได้ ทำไมคนถึงนิยมมากมายนะคะช่วงนี้จะเป็น เป็นช่วงที่กระแสมาแรงค่ะเป็นบอนไทยที่กระแสมาแรงเลยนะคะบอนสีชายชลคือต่างประเทศมาเลเซียเนี่ยเขาจะชอบนะคะตามฟาร์มใหญ่ๆค่ะเขาจะมากว้านซื้อเนาะเขาจะมากว้านซื้อไปเยอะมากมายค่ะคนไทยเราเพิ่งจะกำลังตามกำลังจะฮือฮานะคะเพื่อนๆค่ะเป็นบอนที่เลี้ยงง่ายเลี้ยงนอกตู้ค่ะเลี้ยงเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะ ขยายพันธุ์โดยการเนี่ยเอาหัวไปขยายก็ได้นะคะเขาจะลงหัวแล้วลงหัวแล้วก็ถ้าเขามี มีหน่อเล็กๆเราก็สามารถแบ่งแยกออกไปปลูกได้นะคะ ค่ะ สวย เป็นบอนที่ชนะการประกวด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะเพื่อนๆค่ะชนะการประกวด เพื่อนๆคะเวลาเพื่อนๆเห็นเขาไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สดว่า ขายต้นเล็กๆวันนี้พี่ภรก็เข้าไปเจอ ต้นขนาดนี้แหละเพื่อนๆค่ะ ต้นขนาดนี้แหละแต่เขียวทั้งหมดนะคะ แต่เขียวทั้งหมดเขา เขาบอกว่ามูลค่าแปดร้อยเก้าสิบเนาะวันนี้แหละวันนี้พี่ภรเข้าไปดูในเพจไลฟ์สดเขาเนาะค่ะ แปดร้อยเก้าสิบแต่จะเขียวทั้งหมดนะคะเขาบอกว่ามูลค่าแปดร้อยเก้าสิบให้เราไปลุ้น ไปลุ้นให้ให้ให้ป้ายก่อนให้ให้ป้ายต่อค่ะไปลุ้นให้ป้ายต่อ แต่พี่ภรจะบอกว่า บอนเขาถ้าเขาจะป้ายเขาก็ป้ายตั้งแต่เล็กๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าเขาจะป้ายเขาจะป้ายแต่เล็กๆแบบนี้เลยนะ ถ้ามันเขียวตั้งแต่ เล็กแล้วจะให้ไปป้ายตอนโต เปอร์เซ็นต์คงจะน้อยมากเลยเพื่อนๆค่ะ ค่ะพี่ภรก็ไม่อยากฟันธงว่ามันอาจจะไม่มีป้ายเลยเนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าป้ายเขาก็ป้ายตั้งแต่เล็กเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ บอนสีชายชลเนี่ย ข้อสังเกตนะคะ ให้เราระวังเพราะว่าเราไปซื้อแพงแล้วเราอยากได้บอนป้ายนะนี่ไงของพี่ภร ถ้าถ้ามันไม่มีป้ายเขาเรียกบอน ชายชล ชายชลแผงนะเพื่อนๆค่ะเนี่ย เขาโตมาแล้วก็ไม่เห็นป้ายนะ วันนี้พี่ภรก็เข้าไปเห็นค่ะ เข้าไปเห็น เขาบอกว่า มูลค่าแปดร้อยเก้าสิบแล้วให้ราคาเราไป ลุ้นต่อลุ้นแดงเอง ค่ะไปลุ้นแดงเอง มันจะแดงให้ไหม <laughs> แต่ของพี่ภรถ้าแดงก็จะแดงตั้งแต่เล็กขนาดนี้เลยนะคะมีเพื่อนๆทักเข้ามาเยอะว่าขอแบ่งปันของพี่ภรก็มีเยอะนะคะแต่ยังเล็กอยู่ค่ะถ้าเราส่งตอนเล็กๆเรา มันจะเดินทางเนาะเดินทางไปหาเพื่อนๆนะระยะทางน้องอย่างต่ำก็สามวันค่ะสามวันกว่าน้องบอบช้ำกลางทางเราซื้อไปแพงๆเนาะค่ะเราซื้อไปแพงๆมันก็จะ บอบช้ำเสียดายของนะคะต้องรอสักหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่คือชายชลค่ะเป็นบอนที่กระแสมาแรงเนี่ย น้องเขา ถ้าอย่างนี้สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ให้ให้เราดูดีๆค่ะเห็นไหมป้ายแดงที่อยู่ตรงหลอดนะคะเขาก็จะหลอดตั้งแต่เขาก็จะป้ายตั้งแต่เกิดเลยนะเพื่อนๆค่ะ นี่ตัวนี้คือสวยเกรด เอ เลยนะเพื่อนๆค่ะ คือสวยเกรด เอ เลย บอนทุกชนิดจะชอบร้อนชื้นนะเพื่อนๆค่ะ จะชอบอากาศร้อนแล้วก็ชื้นอะไรพวกนี้นะคะเนี่ย นี่คือชายชล ไซส์แม่ก็จะมีไซส์เล็กด้วยนะคะ ค่ะและต่อมาก็คือนางไหมนะเพื่อนๆค่ะเป็นกระแสที่ตามติดชายชลค่ะ ตอนเมื่อต้นต้นเดือนก็ราคาก็ไม่เท่าไหร่มูลค่าไม่เท่าไหร่นะคะ จะก้านดำ อันนี้คือนางไหมนะคะจะคู่ขวัญ คู่ขวัญของชายชลค่ะ ลักษณะใบเขานะคะเพื่อนๆ จะมีสีแดงเห็นไหม สีแดงข้างหนึ่ง สีเขียวข้างหนึ่งนี่คือนางไหมนะคะเพื่อนๆค่ะ พี่ภรก็จะเลี้ยงเป็นไซส์แม่นะคะเพื่อนๆ เลี้ยงเป็นไซส์แม่นี่คือยังไซส์แม่ ไซส์เล็กพี่ภรก็ยังไม่เยอะแต่มูลค่าก็ยังไม่ ไม่สูงเท่าชายชลนะเพื่อนๆค่ะ ค่ะยังไม่สูงเท่าชายชลก็อยู่ประมาณหลักร้อยกว่าหลักร้อยสองร้อยสามร้อยประมาณนี้นะเพื่อนๆค่ะประมาณนี้แหละสองสามร้อยถ้าไซส์ใหญ่ไปก็ อันนี้ก็เกินสองร้อยไปอยู่ <laughs> ค่ะอันนี้คือพี่ภรพูดให้ฟังนะเพื่อนๆค่ะแต่ชายชลเขาหลักนี้ก็ไป ค่ะหลักพันแล้วนะเพื่อนๆค่ะ ประมาณสองสามพันแล้วนะเพื่อนๆค่ะอยู่ที่สามพันแล้วมั้งพี่ภรเห็นเขาไลฟ์สดนะคะแต่ของพี่ภรตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยนะเพื่อนๆค่ะใครอยากได้ก็ต้องรอไปก่อนนะคะ อันนี้คือชายชลตามมาก็คือ นางไหมนะคะนี่ก็คือนางไหมพี่ภรให้ดูนะคะ ถัดจากนั้นมาพี่ภรจะพามาดู นี่ไงคะ ค่ะแต่แต่ที่ราคาที่เป็นกระแสตาม ตามตามนางไหมตามชายชลมาก็คือจะหงส์หยกนะเพื่อนๆค่ะนี่คือหงส์หยกค่ะเขาจะสวยมากค่ะเขาจะสวยมากปีบเนี่ย ลักษณะใบเขาจะมันวาวนะเพื่อนๆค่ะสวยค่ะนี่คือหงส์หยกนะคะลักษณะหงส์หยกค่ะ เนี่ยเขาจะมีขอบใบ เขียว และ เนื้อใบเนี่ยก็จะ แดง แดงวาวสดใสนะคะก้านใบก็จะสีขาวนะเพื่อนๆค่ะก้านใบก็จะสีขาวนี่คือไซส์ที่พี่ภรจะตั้งต้นเป็นแม่พันธุ์นะเพื่อนๆค่ะ ตั้งต้นเป็นแม่พันธุ์ตอนนี้มูลค่าก็จะตามนางไหมตามชายชลไปแล้วนะคะค่ะคือเราเลี้ยงไปถัดจากนั้นก็คือปีกกินรีนะคะที่ราคาลงลงมาจาก จากหงส์หยกนะคะราคาไล่เลี่ยกัน คือปีกกินรีเพื่อนๆทางภาคใต้น่ะจะ ชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆทางภาคใต้ก็จะชอบมากเลยปีกกินรีเนี่ยค่ะ ค่ะจะติดต่อมาขอแบ่งปันกับพี่ภรเยอะมากค่ะ เนี่ยถ้าใครถ้าใครขอแบ่งปันกับพี่ภรคือไซส์นี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะคือไซส์นี้อยู่สี่ใบ สี่ใบแล้วเขาก็กำลังแตกยอดนะคะแตกยอดแตกยอดที่ ขึ้นมาแล้วก็จะมีหน่อแทง กำลังจะมีหน่อแทงขึ้นมาคือเขาแข็งแรงแล้วนะคะเพื่อนๆก็มีเพื่อนบางคนบอกว่า อยากให้พี่ภรแพ็คเป็นอย่างนี้ส่งไปเลยนะคะ แต่มันจะไปอยู่หนักที่คนส่งนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าพี่ภรแพ็คอย่างนี้ไปเลยเนี่ย ถ้าแพ็คอย่างนี้ไปเลยใส่กระป๋องเล็กไปเลยค่ะ คือมูลค่าขนส่งมันจะแพงกว่าต้นไม้ <laughs> มันจะแพงกว่าต้นไม้ก็แล้วแต่ลูกค้าที่ก็แล้วแต่เพื่อนๆที่อยากได้กับพี่ภรเนาะจะให้พี่ภร ส่งส่งไปทั้งกระถางแบบนี้นะคะค่าขนส่งเนี่ยค่าขนส่งเราก็จะเนี่ยถ้ายกไปอย่างนี้นะคะค่าค่าขนส่งเราก็จะสูงนะคะก็จะสูงขึ้นไปอีกเราต้องดูแลแต่ถ้าพี่ภรแยกออกแล้วมามัดตุ้มก็ไม่ตายนะเพื่อนๆค่ะพี่ภรก็ส่งไปหลายที่แล้วถ้าส่งเป็นกระถางอย่างนี้ก็ต้อง เนี่ย ถ้าส่งเป็นกระถางก็ก็อีกอีกราคาหนึ่งอีกมูลค่าหนึ่งนะคะ ถ้าพี่ภรมา มาแยกออกเออมายกออกจากถุงแล้วแล้วก็มามัดตุ้มห่ออย่างดีไปถึงบ้านพี่ภรเคยไปถึงปัตตานีนะคะ ส่งไปถึงปัตตานีห้าวันก็ไม่เป็นไรก็ยังอยู่รอดปลอดภัยนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวก็ธรรมดาเวลาเราไปตามขนส่งเนี่ย น้องไม่ได้หายใจเนาะอยู่ในกล่องสามวันสี่วันอย่างนี้จะให้มันอยู่จะให้มันเหมือนสภาพสดชื่นแบบนี้ก็คงจะไม่ใช่นะคะขอให้เพื่อนๆเข้าใจเนาะค่ะยังไงผู้ผู้จัดส่งเนาะอย่างพี่ภรแบ่งปันไปนี้ก็อยากจะให้มันอยู่ในสภาพที่ดี ที่ดีที่ สดชื่นค่ะแต่ก็ต้องทำใจเพราะว่าน้องต้องเดินทางนะคะเพื่อนๆนี่คือปีกกินรีเนาะนี่คือปีกกินรี ต่อจากนั้นมาก็จะมีฮองเฮานะคะเพื่อนๆนี่คือฮองเฮาเลยฮองเฮานี่เขาเวลาเขาใบใหญ่เขาโตไซส์ใหญ่มาเนี่ยเขาจะสวยมากเลยนะเพื่อนๆนี่คือใบใหญ่ของฮองเฮา ลักษณะของฮองเฮาใบใบของฮองเฮานี้จะจะคล้ายๆตะละแม่กุสุมานะคะเพื่อนๆแต่ว่าก้านใบเขาจะสีดำนะเพื่อนๆเนี่ย แต่ว่าเขาก้านใบเขาจะสีดำนี่คือลักษณะของฮองเฮาถ้าเพื่อนบางคนมีหลายคนบอกว่าแยกยังไม่ออกแยกไม่ออกแยกลักษณะไม่ออกนะคะคือลักษณะก้านใบของฮองเฮาเนี่ยเขาจะก้านสีดำนะคะนี่คือไซส์เล็กของฮองเฮาพี่ภรเตรียมมาไว้ให้ดู เนี่ยนะคะเนี่ย เขาก็ใบใบเขาก็ ลักษณะออกมาคล้ายๆหงส์หยก คล้ายๆกวนอูนะคะ แต่ก้านใบเขาจะดำนะเพื่อนๆเนี่ย ก้านใบเขาจะดำ อันนี้คือไซส์เล็กเขาคือไซส์นี้แหละที่พี่ภรแบ่งปันไปนะคะเพื่อนๆคือไซส์นี้แหละที่พี่ภรแบ่งปันไปจะอยู่รุ่นราวคราวเดียวกับ ปีกกินรี กับกวนอูนะเพื่อนๆค่ะนี่คือลักษณะที่แตกต่างของฮองเฮาที่แตกต่างจากเพื่อนคือก้านเขาดำค่ะถ้าเป็นตัวอื่นก้านเขาจะขาวนะคะและพี่ภรจะพามาดู เนี่ยแต่ละแม่กุสุมา แต่ละแม่กุสุมานี้ลักษณะใบก็ออกออกจากคล้ายๆกับ กับปีกินรีนะคะแต่ปีกินรีเขาจะปลายแหลมเนาะเพื่อนๆค่ะปีกินรีจะปลายแหลมค่ะแต่แต่ละแต่ละแม่กุสุมานี้ จะปลายไม่แหลมนะคะเพื่อนๆใบจะออกมาทางสีชมพูลักษณะเขาก็สวยเด่นนะเพื่อนๆนี่คือแต่ละแม่กุสุมาแม่กุสุมานะคะก้านใบเขาก็จะสีขาวค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้เป็นบอนโบราณเป็นบอนไทยเรานะเพื่อนๆค่ะ นี่คือปีกกินรีค่ะ นี่คือปีกกินรีลักษณะปีกกินรีนี่คือปลายใบเขาจะแหลมนะเพื่อนๆค่ะปลายใบเขาจะแหลมเนี่ย สวยค่ะเวลาเขาโตมา เวลาเขาโตมาปีกกินรีนะเขาก็จะสวย สวยใบแดงนะพี่ภรจะให้ดูไซส์แม่นะคะเพื่อนๆนี่ นี่คือไซส์แม่ของปีกกินรีนะคะนี่ มีเพื่อนบางคนถามบอกว่าดูไม่ออกแยกไม่ออกว่าเป็นอะไรนะคะนี่คือลักษณะเด่นของปีกกินรีคือปลายเขาจะแหลมนะเพื่อนๆนี่คือไซส์แม่ไซส์แม่พันธุ์พี่ภรจะแยกออกมาอย่างนี้ค่ะเลี้ยงแม่พันธุ์ขยายนะคะ นี่คือปีกกินรีเนี่ยสวยไหมเพื่อนๆเนี่ย คือไซส์แม่ใบเขาจะเนี่ย ใบใหญ่ ลักษณะของปีกกินรีก็คือใบปลายใบ จะแหลมนะเพื่อนๆค่ะปลายใบจะแหลมนะคะเลี้ยงง่ายไป เลี้ยงง่าย ปีกกินรีฮองเฮา กุสุมาเอากวนอูเดี๋ยวพี่ภรจะพาไปดูกวนอู ไม่ได้ยกมาไว้ลืมลืมค่ะ นี่คือฮกหลงนะคะเพื่อนๆค่ะฮกหลงก็เป็นบอนไทยเรา นี่ก็คือกวนอิมลักษณะก็จะไม่แตกต่างคือคือแยกง่ายนะคะ คือมันมันต่างเพื่อนกวนอิมนะคะเขาจะเป็นสีขาวของเขา นี่คือกวนอูค่ะเพื่อนๆค่ะนี่กวนอูที่พี่ภรแยกมาไว้ให้ดูแล้วนะคะนี่ ค่ะ ราคามูลค่าก็ตามตามมานะคะ แต่ก็ยังอยู่ไม่ไม่ไม่สูงเท่าเพื่อน แต่ก็ยังสวยอยู่คือไซส์นี้เลยนะเพื่อนๆที่พี่ภรแบ่งปัน ถ้าใครอยากได้ก็ยังพอมีอยู่เยอะอยู่นะคะ พี่ภรก็จะมีรุ่นรุ่นรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นอนุบาลค่ะ คือไซส์นี้ที่พี่ภรแบ่งปันให้เพื่อนๆไปปลูก นะเพื่อนๆค่ะ ถ้าใครปลูกต้นไม้นี่ก็ ถือว่าดีนะเพื่อนๆค่ะ มันจะดีมากๆเลย โอเคนะคะเพื่อนๆคลิปนี้พี่ภรอธิบายเนาะ จะไม่ถือว่าอธิบายหรอกพี่ภรเอาให้ดูว่าความแตกต่างของ ของปีกกินรีของฮองเฮา ของฮกหลงของหงส์หยกเป็นยังไงของกวนอูเป็นยังไงก็น่าจะเข้าใจพอจะเข้าใจนะคะเพื่อนๆนี่คือไซส์นี้เลยที่พี่ภรแบ่งปันนี่คือกวนอูนะคะเพื่อนๆสวยค่ะ จะพืชพวกนี้เขาจะเป็น เป็นไม้ดอกเป็นไม้ประดับเป็นไม้กระถางเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะเพื่อนๆค่ะโบราณโบราณจะมีความเชื่อเนาะโบราณเราก็จะมีความเชื่อว่าเราปลูกไม้พวกนี้แล้วจะทำให้ ครอบครัวเราเจริญรุ่งเรืองลูกหลานเราก็จะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันมีความรักกันสนมกลมเกลียวกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยกวนอิมเวลาเราจัดใส่กระถางอย่างนี้ก็สวยนะคะพี่ภรก็เลี้ยงไว้ตั้งต้นแม่นะเพื่อนๆเขาจะใบใหญ่มากเลยนะคะพี่นะคะเพื่อนๆเนี่ย กวนอิมนะเนี่ย ค่ะ กวนอิม จ้ะแล้วปลูกไว้ค่ะพอพอเวลาเขาโตมาเนาะเขาโตมาเขาก็จะออกหน่อออกแม่แผ่ลูกไปแล้วก็สามารถแบ่งปันเพื่อนๆได้นะคะเพื่อนๆค่ะสวอย่างเราๆเนาะ <laughs> สวอย่างเราๆก็จะได้ความสุขทางใจ ความสุขทางใจสดสดชื่นคนสมัยโบราณจะไม่รู้จักโรคซึมเศร้าหรอกเพื่อนๆค่ะคนสมัยโบราณจะไม่รู้จักกับคำว่าโรคซึมเศร้าเพราะว่าเขาเลี้ยงต้นไม้ปลูกต้นไม้ไว้ข้างบ้านนะค่ะปลูกต้นไม้ไว้ข้างบ้านความสวยงามความสดชื่นตื่นขึ้นมาเราก็จะได้มารดน้ำต้นไม้มาดูแลว่าเขาสวยขนาดไหนใส่ปุ๋ยเขางานเบาๆแล้วปลูกไม้ประดับไว้ข้างบ้านเราจะไปทำงานอย่างอื่นก็ ไม่ไหวแล้วแก่แล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆค่ะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภรด้วยนะคะพี่ภรขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเป็นอย่างมากที่ให้ความ สนใจให้การมีคอมเมนต์เข้ามาถามพี่ภรบ้างขอเบอร์ติดต่อบ้างค่ะขอบคุณมากๆนะคะคลิปนี้พี่ภรขอขอบคุณมากๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภรด้วยนะคะเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆได้ความรู้ดีๆออกมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะพี่ภรมีบอนอีกหลายชนิดที่จะแนะนำเพื่อนๆติดตามคลิปพี่ภรคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย